สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกท่านจากแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series แล้วก็ขนุนว่าขนุนชอบ by หวานชูก้านะคะสำหรับ episode นี้เราก็มาถึงตอนที่ 27 กันแล้วกับเทพกระบี่มรณะค่ะ ทันใดนั้น ลูกศิษย์ที่เหลือก็วิ่งไปหาลูกศิษย์สองคนก่อนหน้านี้ที่ร่วงไปกับพื้น ด้วยความห่วงใย เขาถามเด็กหนุ่มที่ใบหน้าซีดเผือด ซึ่งถูกเจียนเฉินเตะว่าลั่วหยุนเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง ลูกศิษย์ที่มีชื่อว่าลั่วหยุนพยักหน้า และพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแอว่าข้าคงจะหายเป็นปกติหลังจากบ่มเพาะพลังไม่กี่วัน เขาหันไปอีกทางหนึ่งและถามลูกศิษย์ที่บาดเจ็บด้วยเสียงอันแผ่วเบาว่าคานเจ้าสามารถหาข้อมูลภายในสำนักได้เร็วกว่าพวกข้า หาชื่อของเจ้าเด็กเหลือขอ จากนั้นส่งให้นายน้อยเฉิงจัดการมันซะ ได้ยินเพื่อนของเขากล่าวเช่นนั้น คานก็ครุ่นคิดอยู่สองครั้งก่อนจะตอบออกไป นั่นจำเป็นด้วยหรือข้าคิดว่าข้ารู้ว่าเขาเป็นใคร ใบหน้าของลูกศิษย์ทั้งสองดีขึ้น เป็นลั่วหยุนที่กล่าวว่า นั่นเป็นเรื่องเยี่ยมคาน แล้วเขาเป็นใครล่ะ ในการแข่งขันเด็กใหม่ประจำปีในปีนี้ มีผู้เข้าแข่งขันคนหนึ่งที่แข็งแกร่งมาก และดูเหมือนว่าเขาจะสามารถเอาชนะเซียนกาดิยุนได้ ขณะที่เขาอยู่เพียงระดับ 8 ของพลังเซียน ข้าคิดว่าเขาต้องเป็นคนผู้นั้นเป็นแน่ ใบหน้าของคานกลายเป็นมืดครึ้มในขณะที่เขากล่าว ขณะที่ลูกศิษย์สองคนได้ยินคานพูด ใบหน้าของพวกเขาก็เปลี่ยนไปทันที มองไปยังคนอื่นๆ ลัวหยุนกล่าวออกมาว่า เขาคือเจียงหยางเซียงเทียนจริงหรือ คานพยักหน้ามันเป็นไปได้มาก ภายในกลุ่มเด็กใหม่ของลูกศิษย์เหล่านั้น มีเพียงเจียงหยางเซียงเทียนเท่านั้นที่จะสามารถเอาชนะข้าได้ ถ้าเขาคือเจียงหยางเซียงเทียนจริงๆ ดังนั้นการพิจารณาพวกเราย่อมไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขา ถ้าเขาสามารถล้มกาดิยุนได้จริงๆ แม้ว่ากาดิยุนจะไม่ใช้อาวุธเซียนก็ตาม นั่นน่ะมันก็เพียงพอที่จะเป็นข้อพิสูจน์ว่าเจียงหยางเซียงเทียนนั้นแข็งแกร่ง แม้ว่าจริงๆแล้วเขาคือเจียงหยางเซียงเทียนก็ตาม แต่เขากล้าที่จะขวางทางข้า แน่นอนว่าข้าไม่มีทางปล่อยให้เขามีชีวิตอย่างสงบสุขในสำนักนี้แน่ คนแรกกล่าวออกมาเป็นคนที่ถูกโจมตีโดยเจี้ยนเฉิน ใบหน้าของลั่วหยุนซีดขาว และเริ่มที่จะส่งเสียงขึ้นจมูกและตะโกนออกมาว่า นั่นมันเยี่ยมไปเลย นายน้อยตระกูลลั่วของเราถามหาข่าวเกี่ยวกับเจียงหยางเซียงเทียนเมื่อเร็วๆนี้ หากเขาได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วแล้วก็ นายน้อยจะต้องมีความสุขแน่ แต่มันน่าเสียดายที่เราไม่ได้รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนมา ใครจะรู้ว่าเขาจะมาปรากฏกายต่อหน้าของข้าตอนนี้ ลัวหยุน เจ้าไปหานายน้อยตระกูลรั่วของเจ้า เฉินเฟิง และข้าจะไปเชิญนายน้อยเฉิงมา ข้ามั่นใจว่าเจียงหยางเซียงเทียนจะต้องกลายมาเป็นศัตรูของนายน้อยเฉิงแน่ คานคำราม ดี พวกเราจะต้องได้ในสิ่งที่พวกเราต้องการ แต่ข้าขอแนะนำว่าพวกเราเนี่ยควรจะส่งใครสักคนไปคอยติดตามสังเกตเจียงหยางเซียงเทียน เนื่องจากสำนักมีขนาดใหญ่ ดังนั้นถ้าเจียงหยางเซียงเทียนเลือกที่จะซ่อนตัว เราจะไม่มีทางค้นตัวเขาพบ ลั่วหยุนเสนอ ท่านพยักหน้าก่อนจะหันไปทางเพื่อนของเขาซึ่งอยู่ทางด้านหลัง เฉินเฟิง เจ้าอยู่ที่นี่และคอยจับตาดูเขาให้ดี ข้าจะไปหานายน้อยเฉิง ไม่มีปัญหา เฉินเฟิงให้คำมั่นอย่างไม่คิดลังเล หลังจากที่แยกย้ายกันไป เฉินเฟิงก็เดินตามเจี้ยนเฉินไป ขณะที่ลูกศิษย์สองคนที่เหลือก็ค่อยๆ ถูกพยุงขึ้นมา โดยยังไม่ได้สติกลับมาเสียทีเดียว และออกไปดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย ภายในหอหนังสือ เจียนเฉินนั่งลงที่โต๊ะแล้วก็มีหนังสือสองเล่มวางอยู่ใกล้ๆ เขาเริ่มต้นที่จะอ่านหนังสือด้วยความกระตือรือร้น เพราะวันนี้ยังคงเช้าอยู่ หอหนังสือว่างเปล่าและเงียบสงบเป็นอย่างมาก นอกจากเจียนเฉินแล้ว มีเพียงหญิงผู้ดูแลอาคารวัยกลางคนอยู่ใกล้ๆบริเวณนั้น หญิงผู้นั้นอายุราว 40 ปีโดยประมาณ จากลักษณะทั่วไป เพราะนางไม่มีพรสวรรค์ในการบ่มเพาะพลัง แม้ว่านางจะอายุ 50 ปีแล้ว แต่นางก็ยังคงอยู่ที่ระดับ 6 ของพลังเซียน แม้กระทั่งลูกศิษย์ที่อ่อนแอที่สุดในสำนักคากัดก็ยังคงแข็งแกร่งกว่านาง หญิงผู้นั้นเอียงศีรษะของนาง มองท่าทางตั้งใจอ่านของเจี้ยนเฉิน และแม้ว่านางจะไม่ทราบว่าชื่อของเขาคืออะไร แต่นางก็ประทับใจในตัวเจี้ยนเฉิน นอกเหนือจากนั้นตลอด3 วันที่ผ่านมา เจี้ยนเฉินยังคงเป็นคนแรกที่มายังหอหนังสือ และมักจะใช้เวลาศึกษาอยู่ในนั้นทั้งวัน บางทีเขาถึงกับไม่ทานอาหารกลางวัน เพียงเพื่อที่จะอ่านหนังสือต่อ นางเป็นผู้ดูแลที่สำนักแห่งนี้มานาน แต่เจี้ยนเฉินเป็นลูกศิษย์คนแรกที่นางเห็นว่าขยันหมั่นเพียรมาก ช่างเป็นเด็กที่ขยันอะไรอย่างนี้ นางพึมพำกับตัวเอง ขณะที่นางก็ทำงานของนางไปเรื่อยๆ ในห้องที่มีขนาดใหญ่ มีชายหนุ่มอายุ 20 ปียืนอยู่ตรงกลางห้องพร้อมกับปิดตา ท่าทางของเขาดูแปลกนัก นิ่งเหมือนกับท่อนซุง เขายังคงยืนอยู่เช่นนั้นโดยปราศจากการเคลื่อนไหว ตึงตึงตึงในช่วงเวลานั้นเองก็มีเสียงเคาะจากบริเวณด้านนอกในเวลาเดียวกันชายหนุ่มคนนั้นค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างช้าๆและมันก็ยังคงเป็นท่าทางที่แปลกประหลาดเขาจ้องไปที่ประตูเจ้าเป็นใครเขาตะโกนออกไปนายน้อยข้าเองลั่วหยุนเสียงนั้นมาจากด้านนอกเข้ามาเขากล่าวประตูถูกเปิดออกคนที่อายุราว20ปีซึ่งเป็นหนึ่งใน4คนของลูกศิษย์ทั้ง4คนที่พ่ายแพ้ให้กับเจียนเฉินเขาคือลั่วหยุนลั่วหยุนมองท่าทางแปลกๆของชายหนุ่มคนนั้นโดยไม่รู้สึกแปลกใจขณะที่มันไม่ได้แปลกไปนักนั่นเพราะว่าท่าทางอันประหลาดนั้นเป็นทักษะการบ่มเพาะพลังของตระกูลลั่วในทวีปเทียนหยวนมีวิธีการฝึกฝนไม่มากนักที่ถูกบันทึกเอาไว้บางคนนั่งสมาธิเพื่อบ่มพลังและคนส่วนน้อยจะใช้ท่าทางอันแปลกประหลาดเพื่อบ่มเพาะพลังด้วยการบ่มเพาะพลังนั้นชี้ชัดว่าเป็นตระกูลหลิวอย่างแน่นอนที่ใช้ร่างกายทำท่าทางอันแปลกประหลาดเพื่อบ่มเพาะพลังให้ได้มากที่สุด ลั่วหยุนเดินเข้าไปที่อีกฝ่ายแล้วหยุดด้วยท่าทีเคารพนายน้อยเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาท่านน่ะให้คนออกตามหาเบาะแสเกี่ยวกับเจียงหยางเซียงเทียนแม้ว่าลั่วหยุนจะยืนอยู่ในตำแหน่งที่สูงภายในตระกูลของเขาซึ่งจัดอยู่แถวหน้าของเหล่าเด็กวัยรุ่นเขาก็ยังคงไม่กล้าเย่อหยิ่งมันเป็นเพราะชายหนุ่มคนนี้ก็คือลั่วเจียนซึ่งเป็นบุตรคนแรกของผู้นำตระกูลลั่วและเขาก็ยังเป็นที่รักยิ่งของผู้นำตระกูลลั่วเขาถือว่าเป็นทายาทผู้สืบทอดของตระกูลลั่วดังนั้นลั่วหยุนจึงต้องการประจบประแจงเขา เจ้าพบตัวเจียงหยางเซียงเทียนแล้วหรือ เมื่อได้ยินเช่นนั้นตาของรั่วเจียนก็เป็นประกายขึ้นมาเขาสังเกตเห็นใบหน้าซีดขาวของลั่วหยุนตาของรั่วเจียนก็มองลงไปในเสื้อของลั่วหยุนเห็นรอยช้ำบนหน้าอกของเขาลั่วเจียนกล่าวด้วยน้ำเสียงหยิ่งพยองว่าเห็นเจ้าเป็นเช่นนี้มันคงเป็นเจียงหยางเซียงเทียนที่โจมตีเจ้าให้ได้รับบาดเจ็บ ใบหน้าของลั่วหยุนเผยประกายโกรธขณะที่เขาพูดว่านายน้อยกล่าวได้ถูกต้องข้าเพิ่งเห็นเจียงหยางเซียงเทียนข้าเชื้อเชิญอย่างสุภาพให้เขามาพบกับนายน้อยแต่เจียงหยางเซียงเทียนกลับอุกอาจและหยิ่งเกินกว่าที่คิดนักไม่เพียงแค่นั้นและที่มากไปกว่านั้นเขาไม่เกรงใจนายน้อยเลยเขาบอกว่านายน้อยนายน้อยลั่วหยุนเริ่มที่จะแสดงท่าทีลังเลออกมา ลัวเจียนคำราม อย่าได้มัวแต่ยืนอ้ำอึ้ง เจียงหยางเซียงเทียนพูดอะไรเกี่ยวกับตัวข้าลึก ตาของลัวหยุนเป็นประกายด้วยความไม่พอใจ ในขณะที่เขาลังเลเป็นครั้งสุดท้าย ราวกับรวบรวมความกล้า เจียงหยางเซียงเทียนกล่าวว่า นายน้อยไม่มีค่าพอที่เขาจะต้องเข้าพบ อะไรนะ ใบหน้าลั่วเจี้ยนเต็มไปด้วยความโกรธ แม้ว่าตระกูลหลิวจะไม่ได้มีอิทธิพลอย่างมากในทวีปเทียนหยวน แต่ภายในอาณาจักรเกอซุน พวกเขาเป็นหนึ่งในตระกูลที่มีชื่อเสียงมากที่สุด ด้วยประวัติศาสตร์ที่มีมากกว่า 200 ปี ในอาณาจักรเกอซุน จำนวนคนที่จะสามารถเอาชนะพวกเขาได้ ก็มีเพียงแค่หยิบมือ เมื่อเขาเป็นถึงทายาทของตระกูลลัว ก็อาจกล่าวได้ว่าลัวเจียนเป็นชนชั้นสูง ที่แม้แต่องค์ชายและองค์หญิงของอาณาจักรยังถูกพิจารณาให้อยู่ระดับเดียวกับเขา เขาไม่คิดว่าในสำนักคากัดนี้ จะมีเด็กใหม่ที่หลงตัวเองได้เช่นนี้ ในชีวิตของเขา เขาไม่เคยพบคนที่จะเย่อหยิ่งต่อหน้าเขา ลัวเจียนมีประกายตาที่เย็นชายิ่งขึ้นเรื่อยๆ เขาจ้องตรงไปที่รั่วหยุน มันกล่าวเช่นนี้จริงหรือ ยากที่จะปกปิดความโกรธจากคำพูดของรัวเจียน เห็นปฏิกิริยาของลัวเจียน ลัวหยุนก็แอบดีใจ ทันใดนั้นเขาก็เปลี่ยนสีหน้ากลับมาแบบเดิมและกล่าวว่า ขอรับนายน้อย สิ่งที่ลั่วหยุนกล่าวเป็นความจริง ข้าไม่กล้าที่จะโกหกท่าน เจียงหยางเซียงเทียนช่างหยิ่งยโสเกินไปจริงๆ เขาไม่เคยเห็นความสำคัญของท่านแต่อย่างใด และยังกล้าที่จะพูดด้วยถ้อยคำที่หยิ่งพยองเช่นนี้ ถ้าเราไม่ได้สอนบทเรียนให้มันแล้ว ข้ากลัวว่านายน้อยจะต้องขายขี้หน้า และถูกเยาะเย้ยภายในสำนักนี้ ยิ่งลัวหยุนกล่าว ความโกรธของลัวเจียนก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น ยืนเช่นนั้น เขาคำราม อยู่ที่ไหน เจียงหยางเซียงเทียนมันอยู่ที่ไหน ข้าต้องการให้เจ้านำตัวมันมาให้ข้า และถ้ามันไม่เห็นว่าข้ามีค่าพอที่จะเหลียวมอง จากนั้นข้าจะแสดงให้มันดูเอง แน่นอน ได้โปรดตามข้ามานายน้อย ลัวหยุนเดินออกจากห้อง แล้วก็พาลัวเจียนที่เต็มไปด้วยความโกรธ ออกจากห้องไปด้วยกับเขา และตรงไปยังหอหนังสือ ในเวลาเดียวกันภายในห้องหนึ่งของสำนักขากัด ขานซึ่งนำชายอายุ 20 กว่าปีอีกหลายคน ตรงมายังหอหนังสือ ในฐานะที่พวกเขาเดินผ่านสนามกีฬา ศิษย์พี่ไม่กี่คนสังเกตเห็นกลุ่มนั้น ด้วยความประหลาดใจ ความคิดเห็นของพวกเขาก็ได้ยินทั่วทุกสารทิศ ให้ คนที่เดินนั่นใช่นายน้อยเฉิงหรอกหรือ เขาไม่ได้ถูกพบเห็นในสำนักแห่งนี้มาหลายปีแล้ว ลมอะไรกันที่หอบเขามาที่นี่ในวันนี้ ศิษย์พี่ที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกันอีกคนหนึ่งกล่าวด้วยความประหลาดใจ ข้าได้ยินมาว่าหลายปีที่ผ่านมานายน้อยเฉิงได้ก้าวถึงขั้นกลางของระดับเซียน ดังนั้นคงไม่ต้องกล่าวถึงความแข็งแกร่งของเขาในตอนนี้ นายน้อยเฉิงคืออัจฉริยะของสำนักคากัดอย่างแน่นอน เขาหลอมรวมอาวุธเซียนได้ตอนอายุ 19 ปี และกลายเป็นเซียนเมื่ออายุ 20 ปี เขาก็ก้าวมาถึงขั้นกลางของระดับเซียนได้ปีหนึ่งแล้ว ดังนั้นด้วยพรสวรรค์ในการบ่มเพาะพลัง นายน้อยเฉิงต้องมาถึงขั้นสูงของระดับเซียน แน่นอน นายน้อยเฉิงเป็นหนึ่งในอัจฉริยะในการบ่มเพาะพลังของสำนักคากัด อาจารย์ใหญ่ได้กล่าวว่า แม้กระทั่งก่อนอายุ 23 ปี นายน้อยเฉิงจะต้องกลายเป็นเซียนขั้นสูง กลายเป็นเซียนระดับสูงด้วยอายุ 23 ปี นายน้อยเฉิงเป็นคนที่น่าตื่นตาตื่นใจอย่างแท้จริง ในขณะที่ศิษย์พี่อีกหลายคนในสำนักคากัดแห่งนี้ ยังคงอยู่ที่ระดับ 10 ของพลังเซียน ขณะที่คานก็เดินไปอย่างช้าๆ ลูกน้องที่อายุมากก็ยังคงนินทา นายน้อยเฉิงเป็นคนซึ่งเป็นที่รู้จักกันทั่วไปในสำนักคากัด ไม่ใช่เพราะภาพลักษณ์ของเขา แต่เป็นการบ่มเพาะพลังที่น่าตื่นตระหนก ภายในทวีปเทียนหยวน เขาอาจจะได้รับการพิจารณาให้เป็นอัจฉริยะฟ้าประทาน และในสำนักคากัด เขาถูกพิจารณาให้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่แข็งแกร่งที่สุด ขณะนี้เจียนเฉินก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือในมืออย่างไม่สนใจอะไร โดยไม่รู้เลยว่าปัญหากำลังย่างกรายเข้ามา จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 27 ของเทพกระบี่มรณะค่ะ โอ้มีเรื่องได้ทุกวันเลยนะคะ มีแต่คนเข้ามาหาเรื่อง เดี๋ยวตามวันไปในตอน 28 นะคะรุ่นพี่ 2 คนนี้ที่คนหนึ่งก็ไปถึงระดับเซียนขั้นกลางแล้วนะคะ แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ขึ้นไประดับเซียนแล้วเหมือนกัน โอจะมารังแกรุ่นน้องอย่างเจี้ยนเฉินนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเจี้ยนเฉินจะรับมือได้ไหมนะคะ พบกันในตอนที่ 28 ของเทพกระบี่มรณะค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ